อ่ะ เรียกได้ว่าตดยังไม่ทันหายเหม็นนะฮะเรื่องนี้ จบซะแล้วนะฮะ ตอนที่ 12 Spelunky Tally นะครับ อันนี้ไม่น่าจะเป็นเกมที่แบบนานแล้วนะ เพราะว่า search หาข้อมูลดูยังไม่มีขึ้นเลย ยังไม่ได้สร้างหรือว่ายังพัฒนาอยู่หรือเปล่านี่ไม่แน่ใจนะ ใครรู้ก็บอกทีนะ ออกจะเป็นเกมดูทรงแล้วเป็นเรื่องแบบแนวหา สมบัติแนวผจญภัยวะ คล้ายๆดอร่า ด้วย ลักษณะ character ของตัวละครหนูน้อย ส่วนคนที่แบบสอนเขาเนี่ยออกจะเป็นลาล่าครอฟอะไรอย่างนี้นะ เท่าที่จับใจความได้ก็ประมาณนั้นเองนะฮะ จุดสำคัญก็คือการที่ผจญภัยโดยไม่ต้องไปพะวงกับการตาย มีการตายแล้วเกิดใหม่มาได้เรื่อยๆนะ เหมือนเป็น โลกแห่งเกมเลย ตายแล้วก็ผจญตายผจญภัยต่อตายแล้วก็เกิดใหม่มาผจญภัยต่อ อะไรกันนี่ 80 กว่าศพ แทลลี่ ถ้าให้คะแนนผมแม่งเฉยๆไปตอนนี้เอาไป5แล้วกัน ไม่ได้ชอบแล้วก็ไม่ได้เกลียดนะ กลางๆแล้วกันอะ ภาพก็ไม่ได้ค่อยดี นักสำรวจ2คนคิดใคร่ครวญถึงเป้าหมายของพวกเขาในโลกใต้ดินที่ทุกสิ่งพยายามฆ่า พวกเขาซ้ำแล้วซ้ำเล่า อันนี้เรื่องย่อ เอาละครับ ตอนต่อไปมาตอนต่อไปเลย ที่รอคอยนะครับสำหรับผมนะฮะคอนคอร์ด ผมว่าตอนนี้น่าสนใจ เพราะว่าเกมเนี่ยปิดไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยเป็นดราม่าในปีที่ผ่านมา แล้วก็แอนิเมชันก็สร้างไปแล้วด้วย มีคนเรียกร้องให้แบน โคตรน่าสนใจเลยตอนนี้ แต่เขาก็ยืนยันว่าจะเอาลงซีรีส์นะครับสำหรับคอนคอร์ด กวนขบฏแหกกฎจักรวาล อ่ะก็จบไปแล้วนะฮะ กับตอนที่หลายๆคนไม่รอคอย แต่ผมเนี่ยรอ ผมอยากจะรู้มันเป็นยังไงกับคอนคอร์ดนะครับ EP 13 มารีวิวกันแล้วกัน ตัดเรื่องของเกมไปก่อนนะ ผมเนี่ย รู้แหละว่าเป็นเกมที่ปิดไปแล้ว แล้วก็คนเนี่ยเกลียดกันมากเลย ยัดความหลากหลายทางเชื้อชาติทางเพศอะไรอย่างงี้ใช่ไหมให้เล่นแต่ตัวละครแบบ ขี้เหร่ขี้เหร่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมที่เป็นดราม่ากัน แต่พอมาดูในซีรีส์เนี่ยเฮ้ยใช้ได้นะเว้ย สนุกสนานดีสไตล์อวกาศดีครับ นึกถึงไอ้เนี่ย ขบวน กวนขบฏแห่งกฎจักรวาล ดูไป character ของตัวละครใน แอนิเมชันตอนนี้มันเหมือนนี่แหละ Guardian of the Galaxy แม่งแทบจะถอดด้ามมาเลยแต่ละตัว ถ้าเอาแบบไปเทียบตัวต่อตัวเลยนี่ใช่เลยนะ คล้ายๆกันนะครับ ไม่รู้ว่าเกมมันเละขนาดไหนนะผมก็ไม่เคยดูเลยแต่ว่าถ้าตอนนี้สนุกใช้ได้เอาไปสัก7 เต็ม 10แล้วกันส่วนตัวนะครับ แล้วก็ ดีไซน์ก็ไม่ได้ขี้เหร่ภาพก็ดีนะ มีตัวหล่อก็มีเว้ยอย่างไอตัวร้ายที่โดนปล่อย ออกนอกยานแล้วแบบแข็งอะ <laughs> ไอ้นี่เหมือนสตาร์ลอร์ดเลยตายซะงั้นไปทรยศเขา ดีนะเนี่ย ตอนแรกอะมีคนแบบว่าบอยคอตกันมากเลยนะเรียกร้องอยากให้แบนตอนนี้ใช่ไหมไม่ให้เอาขึ้นซีรีส์เดี๋ยวจะทำให้ซีรีส์ตอนอื่นเสียไปด้วย แต่กลับกลายเป็นว่าเอ้ยผมดูแล้วก็ใช้ได้นะครับมีเนื้อเรื่องด้วยเหมือนกันนะเนี่ยเนื้อเรื่องในเกมมันแบบนี้เลยว่าแอดฟ็อก กัปตันแคสซิดี้และลูกเรือฟรีกันเนอร์กำลังจะทำการปล้นครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิตตอนนี้มีเพียงกองเรือรบ และพายุอวกาศอันร้ายแรงขวางกั้นระหว่างพวกเขากับอิสรภาพนะ เรื่องย่อ ได้ดูไหมแอดฟ็อกได้ดูไหม ตอนหลังมีการเอาเส้นทางซื้อขายของกิล ไปให้คู่ต่อสู้อีกนะครับ กิลเหมือนเป็นตัวร้ายในจักรวาลคอนคอร์ด และแม่งตายกันหมดกวนซะงั้นกลายเป็นตุ๊กตาเฉยเลยตอนจบ อะไรกันเนี่ย มันก็ต้องงั้นแหละพี่แต่ถ้าเห็นตัวไหนดูดีตัวนั้นน่าจะเป็น1 ใน 1% ของบรรดาทุกตัวในเกมที่มี <laughs> ขนาดนั้นเลยเหรอ มันไม่มีตัวที่ออกแบบมาแล้วดีๆเลยใช่ไหมเกมนี้ โดนปิดไปแล้ว คือซีรีส์เนี้ยทำออกมาอาจจะเปลี่ยนมุมมองของคนดูหรือเปล่าเฮ้ยมันก็เข้าท่านะอะไรอย่างงี้นะแต่จริงๆแล้วในเกมมันเป็นเกม shooting ใช่ป่ะมันเป็นเกมยิงไม่น่าจะมีเนื้อเรื่องใช่ไหม อ่ะจบครับ Secret Level ตอนที่14นะครับ Honor of King วิถีแห่งสรรพสิ่ง ตอนนี้ถ้าไปดูเป็นเหมือนเกม คล้ายๆแบบ ROV นะแต่พอมาดูรูปแบบในตอนนี้แล้วจริงๆแอนิเมชัน เลือกที่จะเล่นเล่าแบบปรัชญานะ มานั่งเล่นหมากล้อมกันแล้วก็คุยกันถึงเรื่องราวในอดีต เรื่องราว ที่แบบเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยพระเอกก็มีปม เพราะว่าพ่อแม่ตายเพราะว่ากงเทียนจะมาแก้แค้นให้กับกงเทียน ไอ้กงเทียนนี่ก็เป็นคนที่รู้อนาคตรู้ทุกอย่างรู้ทุกสรรพสิ่ง ออกแนวเล่นกับกูยังไงก็มึงก็แพ้ไม่เล่นไปมึงก็แพ้อะไรอย่างเงี้ยเอ้า เล่นไปเล่นมา แพ้พระเอกซะเองเฮียแล้วเหมือนรู้ตัวเองด้วยนะว่าตัวเองจะเป็นคนแพ้ปลาชัยง่ายๆเลยงงเลยเชี่ยอะไรเนี่ย แม่โชว์เหนือมาตลอด มันจะมีจังหวะหนึ่งที่พระเอกเหมือนจะใช้อะไรเป็นเดิมพันวะ ให้ฉางอัน อะไรสักอย่างอ่ะไอ้นี่เลยยอมเลย ฟังใหม่ดิ พระเอกมันบอกว่ากระดานนี้ใช้แทนเมืองฉางอันแค่นั้นเอง เชี่ย กงเทียนยอมเลย คืออะไรวะ กระดานนี้ใช้แทนเมืองฉางอัน <laughs> ต้องตีความยังไงวะเนี่ย ถ้าให้คะแนนตอนนี้จริงๆแม่งดีนะเว้ย รูปแบบการ์ตูนเนี่ย character มันเป็นเกมจีนเลยนะ คล้ายๆคนเป็นคนจีนแล้วก็มี ส่วนผสมของแอนิเมชันจีนๆไม่ได้เห็นเลยนะ13ตอนที่ผ่านมานี่จะเป็น ตอนแรกเลยนะเนี่ย คนจีนอีกตอนนึงก็จะเป็นชิฟูป่ะ อันนี้ก็เป็นจีนอีกเกมหนึ่ง ใช้ได้นะผมว่าเอาไปสัก7แล้วกันนะ แล้วก็พอดูมารู้สึกว่าครึ่งหลังเนี่ย7ตอนหลังแอคชั่นไม่มีเลยนะเนี่ย น้อยมากเลยนะ8ตอนแรกนี่แอคชั่นเน้นๆไปแล้ว7ตอนหลังที่อะไรไม่ค่อยมีแอคชั่นเลยว่ะหายหมดเลยนะเนี่ย เฮ้ยแปลกว่ะ7ตอนแรกนี่แอคชั่นแบบนัวๆแทบทุกตอนเลยเนาะ อาจจะเป็นด้วยว่าเกมที่เอามาสร้างมันเป็นเกมแนว fighting แนวแอคชั่นอะไรอย่างเงี้ย โอ้โหครึ่งหลังแม่งจืดซะงั้นว่ะไม่ค่อยมีคะแนนสูงเลยสำหรับผม ยิ่งเราไม่ได้อินกับเกมอะไรมากอยู่แล้วด้วย เพราะไม่เคยเล่นเกมอะไรเงี้ย อะไรกันวะเนี่ย เข้าใจคอนเซปต์การนำเสนอละผมดูเครดิตเอาชื่อตัวเอกไปค้นมา สรุปอาเคนที่บ้านเต็ม10ครับ เหรอ เหมือนอาเคนเหรอ ไอ้เหี้ย จักเคียอะไรกัน แต่ตอนหลังพระเอกแม่งได้คุมเมืองนะ น่าจะเป็นผู้คุมเมืองฉางอันแทนกงเทียน <laughs> หยอกหยอก6 เต็ม 10จริงๆน่าจะ7ผมพลาดไปที่เห็นคนชมตอนนี้เลยแอบหวังสูง นึกว่าจะนำเสนอมุมมองศึกในเกมที่เป็นโมบ้า จริงๆก็ดีนะเว้ยแต่มันลึกไปหน่อยนึงว่ะผมว่าตอนนี้ อาจจะต้องตีความอย่างที่บอกอ่ะมันเป็นตอนปรัชญาเลยอ่ะ ปรัชญาจ๋าอยู่เหมือนกันการคุยต้องจับประเด็นการคุยระหว่างกงเทียนกับ พระเอกให้ได้นะมันคุยเหี้ยอะไรกัน แต่ดูแล้วก็ไม่น่าตีความอะไรมากเพราะเป็นการ์ตูนสั้นมึงจะตีความอะไรนักหนาวะ แค่พระเอกมันแค้นแค่นั้นเองที่จะมาแก้แค้นแต่ไอ้ตรงที่ว่าพระเอกชนะนี่แหละมันง่ายไปหน่อยอะไรวะ เปลี่ยนกระดานให้เป็นฉางอันมึงยอมเลย ข้าขอปลาชัยวะซัน จบนะฮะตอนที่15ตอนสุดท้ายครับผม Playtime ส่วนเติมเต็มนะฮะ ก็เป็นการตีความจาก PlayStation นะครับ เวลาที่เล่นเกม PlayStation อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็น่าจะเป็นอะไรที่ fan service แฟนๆ PlayStation นะ พอได้เห็นอะไรหลายๆอย่างที่มาจาก Play อย่าง Kratos อย่างเงี้ยใช่ไหม God of War อะไรเงี้ย แล้วก็มีอีกหลายๆตัวผมก็จำชื่อไม่ได้นะ ตามนั้นบทก็ง่ายๆดี เป็นการไล่ล่า มีฉากแอคชั่นบ้างนะ ตอนสุดท้ายปิดด้วยฉากแอคชั่น หลายๆตอนนี้ฉากแอคชั่นหายไป ตอนสุดท้ายมีแอคชั่นและมีการไล่ล่า ขับรถหนี เป็น biker อะไรเงี้ยนะ ไปส่งของอะไรเงี้ย ดูง่ายๆดี ไม่หวือหวาอะไรมากมาย การแสดงตัวละคร emotion นี่ การแสดงอารมณ์ยังแข็งๆนะ ผมว่าไอ้ตัวนางเอกอะ บางจังหวะดูแบบแข็งๆ เอาไปสัก6แล้วกันป่ะ ผมว่าจืดๆยังไงไม่รู้ว่ะ ภาพรวมนะ ดู 7 ตอนหลังเนี่ย ผมว่า drop เลยอะ จืดลงมากว่า 8 ตอนแรกอย่างเห็นได้ชัดเลยว่ะ ไม่รู้ยังไงนะ แต่ผมว่าอย่างนั้นนะฮะ ก็จบกันไปนะครับ Secret Level เป็นยังไงบ้างครับ ทิมมิลเลอร์จัดให้กับ 15 เรื่องนะฮะ 15 เกมครับที่ดัดแปลงมา ส่วนตัวดูแล้วผมชอบ Love Death Robot มากกว่านะ เพราะว่าผมว่า Love Death Robot อ่ะมันดูจบในตอนดี แล้วมันไม่ต้องไปทำความรู้จักกับโลกของเกมอะไรมากมายเลยอ่ะ มันรู้เรื่องทันทีอะไรอย่างเงี้ย แต่ซีรีส์ Secret Level น่าจะเป็นซีรีส์ที่เอาใจพวกคนเล่นเกมหน่อย ถ้าใครเคยเล่นเกมนั้นๆมา หรือมีข้อมูล มีความรู้จักเกมนั้นอยู่บ้างอ่ะ ก็พอจะดูได้ แต่ถ้าไม่มีเลยแบบผมเนี่ย บางเกมแม่งไม่รู้จัก แล้วก็ดูงงๆด้วยครับกับเรื่องราวอะไรเงี้ย อาจจะต้องทำความเข้าใจ แล้วก็อาจจะต้องมีไปหาข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะ บางตอนปรัชญาจ๋าก็มีอะไร ตอนง่ายๆก็ดูก็มี ตอนง่ายๆแบบว่าดูแล้วไม่จำเป็นต้องเล่นเกมอะไรเงี้ย มีอยู่นะ แต่น้อย ประมาณ 4-5 ตอนมั้ง แล้วก็พอตอนนั้นนะตอนดีมากๆก็เสียดายบางตอนก็สั้นชิบหายเลย สั้นจัด มึงตดยังไม่ทันหายเหม็นนะจบแล้ว ตอนที่สั้นๆก็จะประมาณ6นาที แล้วเป็นตอนที่ดูแล้วมันก็น่าสนใจทุกตอนเลยนะที่มันทำตอนสั้นมานะ ทั้งตอน Spelunky ทั้ง Rockman ไอ้เหี้ยแม่งเนื้อเรื่องนี่มันน่าจะทำได้ดีทั้งซิฟูอย่างเงี้ย ตอนสั้นๆซะงั้น ไอ้ตอนบางตอนแม่งไม่น่าทำยาวก็ยาว เล่าซะอย่างยาวเลย ไม่ได้มีอะไรเลยจบอ่ะ ก็ประมาณนี้แล้วกันภาพรวม Secret Level นะครับ ใครที่ชอบงานจากสตูดิโอ Love Death Robot มาดูได้ภาพมันสวย ถ้าเห็นภาพใน แอนิเมชันซีรีส์เรื่องนี้แล้วแม่งเป็นการยกระดับของจริงเลยนะ ถ้าใครเบื่อพวกฮอลลีวูดแอนิเมชันแล้วอะ animator นี่ดูแบบดูไม่ค่อยแบบพัฒนาเท่าไหร่แล้วอะไรเงี้ยเนาะแต่พอมาดูเนี่ย CG Animation โอ้โห มันยังไปได้ขนาดนี้แล้วเว้ย ซีรีส์อะ ถ้าน่าสนใจมากเลยบางเรื่องบางตอน ไอเดียดีอยู่แล้ว ไปทำเป็น The Movie ยาวๆเลย จะเป็นอะไรไปว่าอยากเห็นสักเรื่องเต็มๆนะ บางตอนก็น่าแบบสนุกมากๆเลยอะ ภาพก็ดีอยู่แล้วอะไรเงี้ย แต่ได้เห็นแค่เป็น เรื่องสั้นน่ะมันน่าเสียดายไปหน่อยครับสำหรับผมนะ อารมณ์เหมือนขายไอเดีย ลองมาทำว่าเฮ้ยคนจะชอบไหมอะไรอย่างงี้นะ ลืมดูให้พี่ด้วยเลย 7.5 เต็ม 10 เลย คงผูกพันกับเกมจาก PS ไปด้วยจริงๆ บทง่ายๆ แต่ fan service มาก เหมือนมาให้ฉลองครบรอบ 30 ปีอีกรอบ ตอนนี้เปิดเครื่องมามันจะมีสัญลักษณ์ครบรอบ 30 ปีนะฮะ PlayStation เปิดเครื่องมากูก็นึกว่า Play 1นี่ฮะ ตกใจหมด เข้าใจเลือก 3 เกมมาเป็นตัวแทนเกมเมอร์ 3 gen gen เก่าเลยก็ Shadow of Colossus gen ต่อมา แต่ทุกคนก็รู้จักดีคือ God of War ส่วน gen ใหม่คือ Hell Diver เหรอ เป็นเกมยังไงวะ Hell Diver search ดูดิ ไม่คุ้นเลย Hell Diver อ๋อ ไอที่เป็นทหารไล่จับนี่เหรอ ไม่เคยเล่นว่ะ แล้วก็จริงๆมันจะมีไอตัวตุ๊กตาด้วยนะ สีน้ำตาลน่ะ แอดฟ็อก ที่มันโผล่มาตอนหลังอ่ะ แล้วก็พวก robot อ่ะ น่าจะเป็นการตีความจากไอตัวที่มันเป็นเกมอะไรที่ใช้จอยเล่นป่าวะ แบบ ใช้จอยเขย่าอะไรอย่างงี้ป่ะ ผมไม่ได้มั่นใจมันเรียกว่าตัวอะไรนะ เดี๋ยวลองไป search ดูดิ PlayStation 5 Robot ไอตัว Astro Playroom อ่ะ ใช่ป่ะ นึกถึงไอตัวนี้ว่ะ แต่มันไม่ได้เอาแบบหน้าตาของไอตัวนี้มาตรงๆอ่ะ กลายเป็นไอนี่แทน กลายเป็นอะไรบอทแทน ไบเกอร์บอท บัดดี้บอทหรอก กลายเป็นบัดดี้บอทแทน ไอตัวนี้แบบเอสโตบอทเนี่ย ผมว่าน่าจะตีความมาจากเอสโตบอท ถ้ามันเป็นของเพย์แล้วนะ มีเอาน้องแซกมาโชว์น่ารักด้วยตัวใหม่พรมน้ำตาล ใช่ไอตัวใหม่พรมน้ำตาลน่ะ ผมไม่เคยซื้อมาเล่นนะ แต่มันน่ารักดีเห็นมีคนบอกว่าสนุก แต่น่าเอาเอสโตบอทที่เป็นมาสคอตใหม่มามากกว่า ไม่รู้ว่าเลือกแซกบอยเพราะทุกคนรู้จักมากหรือเปล่า แซกบอยคือตัวไหนวะ Sackboy อ๋อ ไอ้ Sackboy ตัวน้ำตาลนั่นแหละที่บอกกันนะ ตุ๊กตาสีน้ำตาล เคยเกือบจะซื้อมาเล่นอยู่อะ น่ารักเล่นง่ายอะไรเงี้ย ยังไม่เคยลองสักทีเลยอยากลองเหมือนกันนะ Sackbot อ๋อเขาเรียก Sackbot เอ้ย Sackboy หรอ ไม่น่าครับ Buddy Bot น่าจะเป็นเหมือนการตีความเกมทั่วไปเหรอ <laughs> เหมือนเป็นเครื่องเกมอย่างเงี้ยเหรอ อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันแอดฟ็อกขอบคุณมากเลยว่ะที่มาดูเป็นเพื่อนนะฮะ เรื่องนี้เหงาหงอยเลย ถ้าไม่มีแอดฟ็อกแล้วก็สมาชิกฟอเรนตูนี่เหงาเลย วันนี้สมาชิกฟอเรนตูไม่ว่างซะด้วย เอาไว้เจอกันใหม่ กับซีรีส์เรื่องหน้าแล้วกันนะครับ ขอบคุณมาก ไปแล้วพักผ่อนก่อนนะครับ ฝันดี เจอกันครับ